บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันนะครับเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้คุณได้เติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกันประจำวันเสาร์ที่ 20 เดือนสิงหาคมปีค.ศ. 2016 นะครับในหัวข้อ ยักษ์บนแผ่นดิน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 25 ไปจนถึงบทที่ 14 ข้อที่ 9 นะครับ พระธรรมกันดารวิถี บทที่ 13 ข้อ 25 ไปจนถึงบทที่ 14 ข้อที่ 9 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ล่วงมา40วันเขาทั้งหลายก็กลับมาจากการไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้นเขาทั้งหลายกลับมาถึงโมเสสและอาโรน และมาถึงชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปาราน ที่คาเดช เขาเล่าเรื่องให้ท่านทั้งสองและบรรดาคนอิสราเอลฟัง และให้ดูผลไม้แห่งแผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านใช้ไปมีน้ำนม และน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริง และนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้น แต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมาก และเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำแพงล้อมรอบ นอกจากนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานาคที่นั่นด้วย คนอามาเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบคนฮิตไทคนเยบูส และคนอาโมไรอยู่บนภูเขา คนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แต่คาเล็บได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลัง สามารถที่จะเอาชนะได้ ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่า เราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้เพราะเขามีกำลังมากกว่าเราและเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โตที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคผู้มาจากคนเนเฟล ในสายตาของเรา เราเหมือนเป็นตั๊กแตนโมในสายตาของเขาก็เหมือนกัน แล้วชุมนุมชนนั้นก็ร้องลั่นขึ้นมา ประชาชนร้องไห้ในคืนวันนั้น บรรดาคนอิสราเอลได้บ่นว่าโมเสสและอาโรน ชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวแก่ท่านว่า ให้เราตายเสียที่อียิปต์หรือให้เราตายเสียที่ถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดีกว่าพระเจ้านำเราเข้ามาในประเทศนี้ให้ตายด้วยคมกระบี่ทำไมเล่า ลูกเมียของเราต้องตกเป็นเหยื่อที่เราจะกลับไปอียิปต์ไม่ดีกว่าหรือ เขาพูดแก่กันและกันว่า ให้เราตั้งคนหนึ่งขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วกลับไปยังอียิปต์เถิด โมเสสกับอาโรนได้ซบหน้าลงถึงพื้นดินต่อหน้าที่ประชุมของชุมนุมชนอิสราเอลและโยชูวาบุตรนูนกับคาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นผู้ที่ได้ร่วมไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้นได้ฉีกเสื้อผ้าของตนและกล่าวแก่บรรดาชุมนุมชนอิสราเอลว่าแผ่นดินที่เราได้เที่ยวสอดแนมดูตลอดนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกิน ถ้าพระเจ้าพอพระทัยในพวกเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้และทรงประทานแก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ขอแต่อย่าให้พวกเรากบฏต่อพระเจ้าเท่านั้นอย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นขนมของเราแล้วร่มฤทธิ์ของเขาก็สูญไปแล้ว พระเจ้าสถิตฝ่ายเราอย่ากลัวเขาเลย คุณผู้ฟังครับหลังจากตั้งค่ายใกล้ภูเขาซีนาย2 ปี ชาวอิสราเอลกำลังจะได้เข้าแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าทรงสัญญา นะครับ ทรงให้ส่งผู้สอดแนม12 คนไปประเมินแผ่นดินและคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับเมื่อเห็นความแข็งแรงของชาวคานาอันและขนาดของเมือง มี10 คนพูดว่าเราสู้ไม่ได้อีก2 คนพูดว่าเราสู้ได้ คุณผู้ฟังครับอะไรที่ทำให้แตกต่าง คน10 คนเทียบตนเองกับคนร่างยักษ์ ยักษ์จึงดูใหญ่โตนะครับแต่คาเล็บและโยชูวาเทียบคนร่างยักษ์กับพระเจ้ายักษ์จึงดูเล็กลง นะครับพวกเขาพูดว่าพระเจ้าสถิตฝ่ายเราอย่ากลัวเขาเลย คุณผู้ฟังครับ ความไม่เชื่อย่อมทำให้เราก้าวไม่พ้นไปจากอุปสรรคซึ่งคือเมืองที่ไม่อาจตีให้แตกและยักษ์ซึ่งไม่อาจจะต่อกรได้นะครับความไม่เชื่อครอบงำพวกเขาทำให้วิตกกังวลและทำให้พวกเขาพึ่งพาแค่วิธีการของมนุษย์นะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับแม้ความเชื่อจะไม่ได้ทำให้อันตรายและอุปสรรคต่างๆลดลง แต่ทำให้พวกเขา หันจากการมองตัวเองไปมองที่พระเจ้าและพึ่งพาการทรงสถิตและฤทธิเดชที่มองไม่เห็นของพระองค์ คุณผู้ฟังครับอะไรคือยักษ์ของคุณ อุปนิสัยที่เลิกไม่ได้การทดลองที่คุณพ่ายแพ้ชีวิตแต่งงานที่มีอุปสรรคหรือลูกๆซึ่งมีปัญหายาเสพติด นะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับอุปสรรคต่างๆที่มีเราจะรู้สึกหนักเกินทนเสมอนะครับความเชื่อหันสายตาเราจากความใหญ่โตของภาระไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจทั้งสิ้นและสถิตอยู่ด้วยทุกเวลา ข้าแต่พระเจ้าเมื่อยักษ์ในชีวิตเริ่มครอบงำเราให้ตกอยู่ในความกลัวโปรดช่วยให้เราวางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราเนื่องด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับนี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ ผ่านจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243นะครับผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวว่า เมื่อความกลัวเคาะเรียก จงตอบด้วยความเชื่อ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทรงเป็นกำลัง หาใครเทียบพระองค์ พลังจากพระองค์ ประทานแก่ข้า ทรงเป็นความหวัง หวังใจในพระองค์ หามีใครเทียบได้ ทรงโปรดประทาน ในความยิ่งใหญ่แห่งพระคุณ โดยพลังแห่งนามพระองค์ ทรงโอบข้าไว้ ทรงอุ้มชูข้า ความรักพระองค์ มั่นคงดังผาใหญ่ ลึกซึ้งดังทะเล ทรงโปรดประทาน ในความยิ่งใหญ่แห่งพระคุณ โดยพลังแห่งนามพระองค์ ทรงโอบข้าไว้ ทรงอุ้มชูข้า ในความยิ่งใหญ่แห่งพระคุณ โดยพลังแห่งนามพระองค์ ทรงโอบข้าไว้ ทรงอุ้มชูข้า ความรักพระองค์ สูงถึงเมืองสวรรค์เบื้องบน และความสัตย์ธรรม สูงจนถึงเมฆา ความรักพระองค์ สูงถึงเมืองสวรรค์เบื้องบน และความสัตย์ธรรม สูงจนถึงเมฆา ทรงเป็นกำลัง หาใครเทียบพระองค์ พลังจากพระองค์ ประทานแก่ข้า ทรงเป็นความหวัง หวังใจในพระองค์ หามีใครเทียบ ได้ ทรงโปรดประทาน